นอกบาค c h a น n า l วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อถูกแล้วถูกอีกท่องคาถาขอให้ถูกหวยสวดสามวันจะเห็นลางดีมีโชคท่านผู้ฟังคะคาถา,าขอให้ถูกหวยวิธีทำให้ถูกหวยมีหลายวิธีตั้งแต่ลักษณะของบุคคลสถานที่การแต่งตัววันที่ไปซื้อและหนึ่งในนั้นก็มีวิชาพระคาถาอาคมที่เป็นเคล็ดลับ ที่ทำให้มีโชคลาภทำให้ถูกหวยซึ่งเป็นหลักตำราพิชัยสงครามแต่มีข้อแม้ในการใช้พระคาถาผู้ที่ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคแล้วต้องแบ่งปันเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญค่ะพระคาถามีดังนี้นะโมตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตสะ พะควะโตอ,อระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตสสะพักวะโตอ,อระหะโตสัมมาสัมพุทธะคาถาเรื่กดีนะเอกกะเริกเรื่อกเรางามยามเราดีพระในตรงนี้ให้เอ่ยเป็นวันเกิดของเราค่ะเช่นเกิดวันอาทิตย์ก็ให้ว่านะเอกกะเริก เรื่องเรา,รางามยามเราดีพระอาทิตย์สวัสดีสวัสดีเทวาเทวาลาโพะโมพุทธายะหลังจากนั้นให้ว่าคาถาถูกหวยพระคาถาบทนี้ให้ว่าสิบเก้าจบค่ะพระคาถาว่าดังนี้พุทโธอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภะควาติอิติปิโสภะควา อระหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุโทโธสาธุสาธุสาธ,สาธุหลังจากนั้นให้ว่าอุเยอะเยอุอากะสะให้สวดวันละสามจบสามวันก่อนวันหวยออกแล้วจะเกิดลางดีเห็นโชคลาภวาสนาค่ะ11ลางสังหอนบอกเหตุก่อนถูกหวยมาติดตามรับฟัง ว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นก่อนวันหวยออกบ้างลองสังเกตดูดีๆนะคะ 1. รถชนก่อนหวยออกการที่เราได้รับอุบัติเหตุหรืออาจจะโดนรถชนก่อนวันหวยออกแน่นอนว่าตัวเลขล้วนอยู่รอบตัวเราคะ่ะไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนร,รถเราหรือเลขทะเบียนร,รถของคู่กรณีก็จัดไปเลยคะ่ะว่ากันว่า การซื้อหวยหลังเจออุบัติเหตุเป็นเหมือนกนารฟาดเคราะห์อาจจะโชคดีได้รับทรัพย์ก็เป็นได้คะ่ะ 2. ไม่ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่มีคนมาขายชักชวนเรียกกันง่ายๆว่าตื้อจนรำคาญแบบจำใจซื้ออยู่ๆมีคนขายมาชักชวนให้ซื้อไม่ได้ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่นั่นเองคะ่ะ แบบว่าแกล้งแกล้งซื้อคะ่ะแกล้งหยิบเลขโดยที่ไม่ตั้งใจหรืออาจจะให้คนขายช่วยหยิบเลขให้บอกเลยว่าเทคนิคนี้คนซื้อหวยถูกกันมาแล้วนักต่อนักคะ่ะเพราะอย่างนั้นอยากรวยก็อย่ารอช้า 3. ฟฝันเห็นพระล่างสังหรณ์บอกเหตุก่อนหหวยออกต่อมาก็คือการที่เราฝันเห็นพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกเลยว่าเป็นความฝันที่ดีมากค่ะใครรู้ตัวว่าฝันแบบนี้ก็เตรียมตัวซื้อลอตเตอรี่ได้เลยว่ากันว่าฝันแบบนี้นอกจากจะนำพาโชคลาภมาให้แล้วยังเชื่อกันว่าจะมีเรื่องที่โชคดีเข้ามาในชีวิตคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองไปเลยค่ะเลขมงคลฝันเห็นพระได้แก่เลขแปดและเลขสองนะคะ 4. ฝันว่าได้จับขี้การฝันว่าได้จับขี้เป็นลางบอกเหตุที่ไม่เกินจริงค่ะขอบอกเลยว่าคนที่ฝันว่าได้จับขี้ถูกหวยมานักต่อนักแล้วค่ะยิ่งฝันว่าจับขี้แล้วล้างเท่าไหร่ก็ล้งไม่ออกบอกเลยว่าแววเป็นเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเชื่อกันว่าถ้าฝันว่าได้จับขี้จะได้รับก้อนโตจากการเสี่ยงโชคค่ะ เรียกได้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวใครที่เคยฝันแบบนี้แนะนำให้ซื้อเลขที่ชื่นชอบหรือเลขใกล้ตัวปไปเลยคะ่ะ 5. ฝันว่าได้อุ้มเด็กการฝันว่าได้อุ้มเด็กก่อนวันหวยออกอันนี้เรื่องจริงมีคนฝันแบบนี้แล้วถูกรางวัลใหญ่กันมาแล้วเชื่อกันว่า การฝันว่าได้อุ้มเด็กนั้นจะมีโชคลาภทางการเงินจะมีคนนําโชคลาภมาให้หรือสิ่งที่หวังก็จะประสบความสําเร็จตามใจปรารถนาบอกเลยว่าฝันแบบนี้มีลุ้นค่ะ 6. ฝันเห็นลงศพการฝันเห็นลงศพก่อนวันหวยออกบอกเลยว่าคุณกําลังจะมีโชครีบคว้าไว้เลยค่ะซื้อลอตเตอรี่สักใบไม่เสียหาย งวดนี้ดวงเป็นของคุณแล้วอย่าปล่อยให้โชคลาภหลุดลอยไปเคยมีคนฝันแบบนี้แล้วได้รางวัลใหญ่กันมาแล้วอีกทั้งการที่ฝันเห็นลงศพนั้นคนไทยมีความเชื่อกันว่าจะได้รับข่าวดีหรือมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือมีเรื่องดีเกิดขึ้นในหน้าที่การงานก็เป็นได้คะ่ะนับเป็นว่าการฝันเห็นลงศพนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากคะ่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด 7. งูเลื้อยผ่านแบบไม่ทันตั้งตัวงูคือสัตว์โลกที่ไม่เคยหลับตาสมัยโบราณมีการบันทึกมานานกว่า7,000ปีว่าเป็นร่างเทพเจ้าเจ้าที่เจ้าทางผีปีศาจและนักเสียงโชคยอมรับกันทั่วทุกคนเพราะมีความเชื่อว่า เป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างคราใดที่งูเลยผ่านไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือยานพาหนะแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกปาระหลาดสำหรับคอหวไวจะตีเลขเด็ดเป็นเลข8หรือเลข6ก่อนที่ตอนจะได้รับรางวัลใหญ่ตามฐานะการเงินที่ตนลงทุนแบบชาวบ้านคะ่ะ 8. มีจุดสีแดงที่นิ้วนางอยากถูกหวยต้องเช็ค ลางบอกเหตุก่อนหวยออกเรื่องนี้อาจจะฟังดูแปลกประหลาดสักหน่อยนะคะแต่ก็ลองสังเกตดูว่ากันว่าเข้าใกล้วันหวยออกแล้วให้สังเกตที่ฝ่ามือตัวเองให้ดีค่ะใครที่สังเกตเห็นจุดสีแดงอมชมพูที่บริเวณนิ้วนางหรือบริเวณฝ่ามือมีสีแดงในวันหวยออกเชื่อกันว่าจะได้รับสับก้อนโต งานนี้ต้องแยกให้ดีนะคะว่าจุดที่เกิดขึ้นมีจุดเกิดขึ้นจริงหรือแค่ผื่นคันใครมีอาการแบบนี้ก็มีลุ้นถูกหวยค่ะก้าวพึ่งมาทำรังที่บ้านพึ่งมาทำรังที่บ้านอีกหนึ่งรางบอกเหตุที่เชื่อกันว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วจะรวยคือการมีพึ่งมาทำรังที่บ้านนั่นเองค่ะว่ากันว่าการที่พึ่งมาทำรังที่บ้านนั้น หมายถึงการน,นำพาโชคลาภวัสนามาให้เอาความร่ำรวยมาให้เจ้าของบ้านแต่ทั้งนี้ก็อย่าลืมดูด้วยนะคะว่าถ้ารังพึ่งใหญ่จนเกินไปก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนในบ้านได้คะ่ะส่วนใครที่เจอกับรังบอกเหตุนี้อยู่บอกเลยว่าเลขที่บ้านต้องมาแล้วคะ่ะงวดนี้เป็นของเราแน่ 10. ตากระตุก เรื่องนี้อาจจะเคยได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งกับลางบอกเหตุเรื่องของตากระตุกหรือที่เราเคยได้ยินกันว่าขวาร้ายซ้ายดีนั่นเองค่ะบอกเลยว่าลางสังหรณ์เรื่องนี้ก็แม่นไม่แพ้เรื่องอื่นเลยค่ะถ้ารู้ตัวว่าตาเริ่มกระตุกในวันหวยออกก็อาจจะมีสิ่งที่ดีตามมาก็เป็นได้ 11. คิ้วขวากระตุก คมเคิ้วขวาจะมีโชคเรื่องของการเงินการคอมเมที่ว่านี้ก็คือการกระตุกเล็กน้อยแบบที่หางคิ้วข้างขวาจนเจ้าตัวรู้สึกรำคาญคนโบราณว่าจะมีโชคลาบไม่ว่าจะมาจากทางใดสำหรับคนที่รอความหวังหรือโชคอะไรบางอย่างที่รออยู่ไม่ควรไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะเพราะรางวัลจะไปขัดลาบใหญ่ ส่วนคนที่ไม่มีการรอคอยใดๆรีบซื้อลอตเตอรี่สักใบเชื่อว่าบุญกรรมที่ผู้ซื้อเคยทําในอดีตจะส่งผลให้ได้รับรางวัลใหญ่ค่ะท่านผู้ฟังคะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะคนที่จะถูกหวยหรือว่าได้รับก้อนโต เขาทำคุณอย่างไรมาติดตามรับฟังค่ะเรื่องนี้เป็นคำตอบจากหลวงพอ่อฤาษีลิงดำให้ทานอย่างไรจึงจะให้ผลในชาติปัจจุบันโดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสุงผู้ถามถามว่าเวลามีคนมาขอทานหน้าบ้านเขามักจะขอโดยการร้องเพลงยาวๆฟังแล้วอดสงสารไม่ได้ค่ะแต่บางทีก็รำคาญ ต้องรีบบอกให้หยุดร้องให้สตังค์แล้วก็ให้เขารีบไปเร็วๆอย่างนี้จะเป็นอย่างไรไหมคะหลวงพ่อตอบว่าไม่เป็นไรหรอกหนูเมื่อสมัยบวชพระใหม่ๆหลวงพ่อปานบอกว่าถ้าจะให้ทานคนขอทานอย่าให้เขาพูดมากหมายความว่าพอมาถึงไม่ต้องยกมือไหว้พูดขอถ้าเขาจะขอก็บอกว่าไม่ต้อง ฉันให้แล้วฉันเต็มใจให้แล้วคือว่าเราจะให้ใครอย่าให้เขาพูดมากอย่าให้เสียเวลาให้เร็วๆที่สุดตั้งใจเป็นการสงเคราะห์จริงๆแล้วผลมันจะมาในชาตินี้ฉันทดสอบมาแล้วเป็นความจริงถ้าเกิดไปในชาติหน้าจะได้รับสองแบบหมายความว่า บุญที่ไม่การเตรียมการจะร่ำรวยจากการประกอบอาชีพและที่ถือของไปตามทางเจอที่ไหนให้ที่นั่นโดยไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนจะได้ลาบลอยคือถูกรอตเตอรี่การให้ทานโดยไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนใครมาก็ได้เราให้ได้ถ้าทำอย่างนี้เสมอๆคนมาขอทาน เราไม่ยอมให้พูดขอรีบควักเลยแล้วมันจะมีผลในชาตินี้คือสิ่งที่เราขัดข้องคิดว่าจะไม่ได้มันจะโผลมาเราก็จะให้เท่าที่เราให้ได้เขาไม่บังคับเรานี่พอทำไปไม่กี่ปีก็เริ่มให้ผลของที่ได้มามันมีการคล่องตัวมากขึ้น แต่ว่าเวลาเราให้เราอย่าไปคิดถึงผลอันนี้นะต้องให้ด้วยการสงเคราะห์จริงๆคือตัดไปเลยมันได้ผลเท่าไหร่ก็ช่างถ้าไปคิดว่าเราต้องการให้เพื่อต้องการผลตอบแทนผลจะถูกตัดเพราะเป็นการให้ทานประกอบด้วยความโลภพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าตุลิตะตุลิตา สีคะสีคังทมของเราไม่ใช่เป็นของเนื่นช้าต้องเร็วๆไวๆอย่างของสังฆทานพอเราบอกพระไปว่าขอถวายเป็นสังฆทานพระเขาจะจัดของนั้นเป็นสังฆทานโดยตรงจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ถ้าเป็นอย่างอื่นคนรับไปก็ไปนรกสี่ผู้ให้ไปสวรรค์ คาถาเงินล้านนี้เป็นหนึ่งตัวช่วยเสริมความเฮงให้สวดมนต์เป็นประจำทุกวันมีความเชื่อความศรัทธาว่าสามารถเรียกทรัพย์ให้เงินทองไหลมาโปรดนี่เสริมมงคลให้กับชีวิตได้คาถาเงินล้านโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุงขอให้ท่านจงตั้งจิตทำสมาธิให้แน่วแน่ระลึกในสิ่งที่ปรารถนา อธิษฐานในสิ่งที่ต้องการแล้วเริ่มสวดพระคาถาเงินล้านกันเลยค่ะวิธีสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผลทำจิตใจให้สงบตั้งจิตอธิษฐานตั้งนำโมสามจบจากนั้นเริ่มสวดคาถาเงินล้านสัมปะจิตฉามินาสังสิโมพรหม,มาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปร,รายันติ พรมมาจามหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะออุณโมพุทธายะวิรทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธะสวาหอมสัมปะติดชามิเพง่งเพง่งพาพาหาหาเรือเรือคาถาเงินล้านปรดนี้เรียกทรัพย์เสริมสิริมงคลท่องคาถาเงินล้านกี่จบจะเกิดปาฏิหาริเราสามารถสวดพระคาถาเงินล้านณนะเวลาใดก็ได้ค่ะขอให้ตั้งจิตให้สงบมีสมาธิ จดจ่ออยู่กับคาถาเงินล้านท่องคาถาทุกวันอย่างน้อยวันละเก้าจบสำหรับเสริมโชคลาภและเสริมความเฮงท่องคาถาทุกวันวันละ30จบสำหรับคนที่เริ่มมีปัญหาเรื่องการเงินท่องคาถาทุกวันวันละ108จบสำหรับคนที่มีปัญหาหนี้สินรุมเร้าหมุนเงินไม่ทันหมดหนทางแกหนี้พระคาถาเงินล้าน โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นพระคาถาเรียกทรัพย์เสริมโชคลาภแก้ปัญหาหนี้สินและเพื่อเสริมสร้างสติเมื่อผู้สวดตั้งจิตอธิษฐานและหวังจะท่องพระคาถาเพียงอย่างเดียวแล้วหวังจะรวยรอโอกาสเพียงอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้ยากมากๆค่ะต้องทุ่มเททำงานเก็บออมเงิน พร้อมลุยแก้ปัญหา,าเผชิญหน้ากับความจริงและที่สำคัญคือฝึกวิธีคิดของคนที่ประสบความสำเร็จและมีจิตใจแน่วแน่ที่อยากจะเปลี่ยนวิกฤตชีวิตให้กลับมาดีขึ้นการสวดคาถาเงินล้านเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเงินทองโชคลาภจะไหลามาเทมาให้ชีวิตไม่ติดขัด ดังเรื่องราวจากประสบการณ์จริงที่จะได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังมีผู้สวดคาถาเงินล้านแล้วพลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหารมาแล้วปังจริงสวดคาถาเงินล้านสาวแชร์ในระยะสองเดือนเงินทองไหลเข้ากระเป๋ารวๆเป็นหลักแสนต่อเดือนเก่งป้ายแดงอย่างซื้อได้หือฮาสวดแล้วชีวิตเปลี่ยน จากร่วงและรุงาากกลายเป็นเรื่องหือฮาในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากค่ะสำหรับการท่องคาถาเงินล้านโดยเฉพาะในกลุ่มสาวเอนเตอร์เทนเนอร์โดยพบว่าส่วนใหญ่สาวๆมีความเชื่อเรื่องการสวดมนต์พระคาถาเงินล้านเป็นประจำทุกวันปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้มีเงินเข้ากระเป๋าเดือนละเกือบแสนบาท แถมบางคนยังได้ถอยรถป้ายแดงกันดัวรัวสาเอ็นเตอร์เทนเนอร์แชร์ประสบการณ์หลังจากเรียนจบต้นมีโอกาสรับงานเอ็นเตอร์เทนและได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเป็นนักธุรกิจซึ่งได้แนะนำว่าหากอยากจะเริญในหน้าที่การงานมีเงินทองไหลเข้ามาเทมาแบบไม่ขาดสายให้ลองสวดคาถาเงินล้าน ที่ผ่านมามีคนสวดคาถาเงินล้านและประสบความสำเร็จมาหลายคนมีเงินทองมากมายโดยวิธีการง่ายๆคือการสวดให้ขึ้นใจและสวดภาวนาทุกวันสาวคนดังกล่าวเล่าต่อไปว่า วันนี้ก็ยังจะสวดคาถาเงินล้านอย่างต่อเนื่องและก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆมีคนมาติดต่อให้ตนไปรับงานเอนเตอร์เทนไม่ขาดสายและได้ทิปเยอะมากๆเพียงไม่กี่เดือนก็สามารถสร้างรายได้เป็นแสนๆสามารถออกรถเก่งป้ายแดงได้แล้วอย่างไรก็ตามที่ผ่านมายอมรับว่าค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะช่วงโควิด -19 หลังจากที่รู้จักและท่องคาถาเงินล้านชีวิตก็เปลี่ยนไปมากและได้มีการแนะนำเพื่อนๆให้สวดต่อๆกันด้วยส่วนเธอนั้นก่อนออกจากบ้านก็จะสวดตลอดตนได้รายได้หลักแสนต่อเดือนได้ทิปมากมายเพียงระยะเวลาไม่ถึงสองเดือนก็สามารถออกรถเก่งป้ายแดงได้ และรับเพียงงานเอนเตอร์เทนธรรมดาเท่านั้นในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เหมือนกับคนทั่วไปที่ลำบากเหลือเกินกระทั่งได้มาสวดคาถาเงินล้านชีวิตก็เปลี่ยนไปและมีความมั่นใจขึ้นต้นบอกกับเพื่อนให้ทำตาม และตนก็ส่งบทสวดคาถาเงินล้านให้กับเพื่อนให้สวดเป็นประจำก่อนออกจากบ้านก่อนไปทำงานชีวิตดีขึ้นจริงๆจึงอยากให้คนที่มีความเชื่อลองสวดตามบานชาแนลขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังและร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ